สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสำหรับงานมหกรรมการเงิน Money EXPO โคราชครั้งที่ 5 นะคะ สิ่งที่ทุกคนรอคอยในด้านของกิจกรรมการเงินการลงทุนที่น่าสนใจนะคะสำหรับปีนี้จะมีรายละเอียดอย่างไรบ้างนั้น วันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณสันติวิริยะรังสฤษฏ์ประธานจัดงานมหกรรมการเงิน Money EXPO โคราชครั้งที่ 5 อยู่กับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะก็หลายคนเฝ้ารอค่ะ โดยเฉพาะพี่น้องภาคอีสานนะคะที่รออยู่
ครับ
ปีที่แล้วเนี่ยการจัดงานมีความสำเร็จอย่างไรบ้างล่ะคะ
ครับปีที่แล้วเราก็จัดงานในช่วงนี้นะครับ
ค่ะ
3 วันนะครับก็มีประชาชนเข้าชมงานกว่าแสนคน
ค่ะ
นะครับมียอดธุรกรรมทางการเงินกว่า 12,000 ล้านบาท ก็ถือว่าสูงมากนะครับ สำหรับปีนี้ เราก็จะจัดงานระหว่างวันที่ 19 ถึง 21 สิงหาคมนี้นะครับที่
ค่ะ
ห้อง MCC Hall เดอะมอลล์โคราชเหมือนเดิมนะครับ ก็คาดหวังว่าจะมีประชาชนเข้าชมงานมากกว่าปีที่แล้วนะครับ ยอดธุรกรรมทางการเงินก็น่าจะมากกว่าปีที่แล้ว นะครับ เพราะจังหวัดโคราช นครราชสีมารวมทั้งจังหวัดภาคอีสาน เศรษฐกิจปีนี้ก็ถือว่าดีขึ้นมากกว่าปีที่แล้วนะครับ
ค่ะ
รวมทั้ง รายได้จากพืชผลก็ดี นะครับการขยายตัวทางเศรษฐกิจโดยภาพรวมของภาคอีสานก็ดี นะครับ
ค่ะ
ผมก็หวังว่าปีนี้ สถาบันการเงินต่างๆที่นำ บริการทางด้านสินเชื่อและการลงทุนมาให้บริการใน จังหวัดภาคอีสานทั้งหมดเนี่ย ก็น่าจะดีกว่าปีที่แล้ว
ค่ะทีนี้ค่ะในด้านของภาพรวมหรือว่าแนวคิดการจัดงานปีนี้เรายังมีแนวคิดยังไงบ้างล่ะคะ
ครับแนวคิดการจัดงานเราก็ยังใช้แนวคิดเดิมเดียว กับที่กรุงเทพนะครับ
ค่ะ
ก็คือการเงินดีชีวิตดีนะครับก็ Better Money Better Life นะครับ
ค่ะ
ภายใต้แนวคิดนี้นะครับเราก็จะมีบริการทางการเงินที่ค่อนข้างจะหลากหลายนะครับ แทบจะครอบคลุม ทุกบริการที่ คิดว่าจำเป็นนะครับ
ค่ะ
เราจะมีเช่นบริการทางการเงินนะครับเราก็จะมีสินเชื่อ ต่างๆตั้งแต่สินเชื่อบุคคลบัตรเครดิต สินเชื่อ รถยนต์สินเชื่อ
บ้าน
บ้านนะครับ
ค่ะ
ต่างๆรวมทั้งบัญชีเปิดเงินสดเงินฝากต่างๆนะครับ ส่วน สินเชื่อทางด้านผู้ประกอบการแล้วก็มีสินเชื่อเพื่อธุรกิจ SME นะครับ
ค่ะ
ที่ครอบคลุมครบวงจรนะครับ ในโซนของ บริการทางด้านการลงทุนเราก็จะมี ตลาดหลักทรัพย์นำบริการเรื่องของหุ้นตราสารหนี้ตราสารอนุพันธ์
ค่ะ
การลงทุนในทองคำนะครับมาให้บริการ นะครับใน ส่วนของการวางแผนการเงินเราก็จะมีผู้เชี่ยวชาญมาให้ บริการทางด้านการ คำปรึกษาทางด้านการวางแผนทางการเงินเรียกว่า
ค่ะ
ปีนี้ครบวงจร ทุกด้านเลยครับ
ค่ะเรามีสถาบันการเงินที่มาร่วมงานเท่าไหร่ล่ะคะ
ทั้งหมดปีนี้มีทั้งธนาคารสถาบันการเงินทั้งของภาครัฐ แล้วก็เอกชนแล้วก็บริษัทค้าทองคำนะครับทั้งหมด 33 แห่งนะครับ เต็มพื้นที่ MCC Hall จนล้นเข้าห้องเลย ซึ่งจะมากกว่าปีที่แล้วนะครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ไปในงานเนี่ยสามารถที่จะเลื อกการลงทุนได้ทุกรูปแบบเลย
ครับ